Sponsor by GT Game Store.
โอเค เอาเลยนะครับ สวัสดีผมกาโผม newzkung กับเกม Five Nights at Freddy's World ใน part ที่ 2 นะครับผมชอบอะเกมนี้ มันผ่อนคลายเรื่อยๆดีครับผมมันไม่ได้อะไรมากขนาดนั้น มันไม่ได้แบบน่ากลัวตกใจผมตกใจมันนานจน <laughs> ไม่เอาแล้วโอเค ตอนเรา reset ใหม่เนี่ยก็ไหนๆละเรื่องตัวละครเซตใหม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น เรานั่งวิเคราะห์กันซิว่าเราควรจะใส่อะไรบ้างถ้าให้ดูว่าผมเฟรดดี้มันตัวทั่วๆไปอ่ะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะผมโอเคครับผมเปลี่ยนทีมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาลำดับประมาณนี้ก็ลองดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าลำดับการโจมตีนี่ใช่ลำดับที่ตีจริงๆหรือเปล่านะ โอเค Foxy back in order Foxy กลับมาใช้การได้แล้วจากที่เป็น out of order ใน Pirate Cove ใช่ไหม อ่าฮะโอเค เข้าสู่เมืองปริศนาครับผม Mysterious Mine โอเค เริ่มบรรยากาศร้อนๆแล้วจะเจอผีไหมเนี่ย เจอ jump scare อุ๊ยตกใจ โกไมโอ้โห มีตัวงี้ด้วยเหรอ กัดเลย เดี๋ยวนะผมกะจะให้ตัว Foxy ตัวนำนะ นั่นแต่ว่ามันเรียงลำดับตามบนไปล่างปะ ไม่แน่ใจ โอเค ช่างเถอะ มาโจมตีเป็นต่อนะครับผม Regen Song มันเป็น skill เพิ่มอะไรวะ อ๋อ เป็น skill เพิ่มเลือดแบบว่า ค่อยๆ regen อ่ะ คือตามชื่อ regen อ่ะ คือแบบ เพิ่มเองไม่ต้องกด heal โอ้ดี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 โอเค โอเค ฟาดฟาดฟาด ใจเย็นเย็นใจเย็น Party Favor เป็น skill เพิ่ม โอเค เพิ่มเหมือนกัน แต่เป็น skill เพิ่มทันทีทีเดียว อ่าฮะ โอเคสรักลด speed ได้ ตีแต่ตีไม่มี attack นะครับผม โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าโอเคนะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไป รู้สึกว่า skill เซตนี้เป็น skill หมู่เปล่าวะไม่แน่ใจ แล้วทางจำทางไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วเข้ามาทางไหนนะ ทางมันเปลี่ยนไปแล้ว sound แปลกๆไงไม่รู้แฮะ มีอะไรวะ ก้อนหิน โอเค ไม่มีอะไรพิเศษ โอ้ monster มาเต็มครับผมเคติดมือปั๊บมันก็ไม่ได้เรียงตามลำดับนะ เดี๋ยวมันก็ตัวนั้นก่อนตัวนั้นหลัง โอเค heal auto heal ไป กัดติดพิษไป ติดปั๊บเดี๋ยวกัดตัวซ้ายมาติดตัวขวา อ๋อ กัดสองตัวใช่ไหม แปลกๆแล้ว โอเค โอเค ปล่อยชีส พิซซ่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ unskill ดิ unskill นี่เป็น skill แปลกๆอยู่ <laughs> ยังไม่ชัวร์ว่าทำอะไรได้ เดี๋ยวรอดูก่อน อุ้ย เดี๋ยวนั้นเราต้องฮิวใหญ่ๆแล้วมั้งผมว่า โอกาสโดนตีแรงๆ เริ่มเยอะ ใจเย็นๆใจเย็น อู้ เดี๋ยวนะเลือดจะหมดตัวหนึ่ง กัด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  โอเค เรียบร้อยหนึ่งตัว เดี๋ยวใครจะตายวะ ใครจะตายไม่รู้อ่ะ คือใคร คือคนแรกสุดไม่แน่ใจ คือมันเรียงลำดับHP ทางด้านขวาบน <laughs> ตามลำดับตัวละครไงวะ ตั้น2 3 4ปะแบบตัวฟ็อกซี่ก็1วิเทอร์ ชิก้าก็2อะไรอย่างงี้ตามลำดับ น่าจะใช่นะ แต่ยังไงแล้วก็กดฮิวเป็นตัวไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ต้องฮิวหมู่อะไรอย่างงี้อยู่ดี หลงทางเนี่ยอู้หูมันมากันโหดจังวะ ไม่ตายโหดร้ายมาก ถึกจังเลยโอเค หลังๆเริ่มยากแล้วอาจต้องเก็บเวลมาซื้อกรอบบ้างนะ รีบๆเอาค่าโทเค็นมาเร็วๆต้องได้โทเค็น เยอะๆกว่านี้ รู้สึกยังซื้อไม่ได้นะผมว่า ต้องเท่าไหร่ถึงจะซื้อเกาะอันแรกได้อะ150ปะ อุ้ย What the hell I saw โอ้ดวงตา สวัสดีโอ้โหมันจะโหดนะเนี่ยตอนเนี้ยHot Cheese skill นี้มันคือ skill อะไรวะ ยังไม่แน่ใจเรื่อง Hot Cheese อู้ฮะ ว้าวตีทีเดียวตายโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยโหดโหดจริงๆ โอเคตามดับผมว่าถูกแล้วแหละ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกลุ่มแล้ว เราจังหวะดีๆมันตีมัน ต้องหลายทีไหมถึงจะตาย โอ้โหมัน skill หมู่ดีว่ะมัน skill แบบตีรัวๆเลยอะ จู่มันก็รัวขึ้นมาคืออะไรโอ้ แล้วตายนี่ทำไงวะมันจะเกิดได้ไหมได้ปะเธอโอ้ EXP พุ่งโอเคเกิดมา <laughs> กลับมาแล้วทุกคนขอโทษนะชิก้าขอโทษนะเฟรดดี้อุ้ย Challenger มาว้าวโอ้โห Phantom Foxy สวัสดีเธอเป็นอะไรเธอฟาดโอ้โห เพิ่มค่ากันนะครับผมกัดให้ติดพิษ โอเคโอเคเพิ่ม SP regen ซอง ใจเย็นใจเย็น jump scare อ๋อท่ามันโอเคที่ขึ้นทางซ้ายล่างคือท่าของมันที่จะโจมตีเราโอเคบางทีเราต้องสังเกตท่านะครับว่าผมมันเขียนอะไรขึ้นมาจะได้เลือกถูกแล้วทำไมมันไม่เราตีมา ฮัลโหล อ๋อ jump scare ใช่ jump scare คือเป็นติดเราติดมืออยู่ <laughs> ลืมไป โอเคโอเคใจเย็นเพิ่มเลือดรัวๆ กัดใหม่รอบนึง โอเคเรียบร้อยตัวพวกนี้ไม่ยากนะ โอเคครับผม party member ใหม่ ผมว่าเปลี่ยนสมาชิกใหม่เลยนะ เอาตัว Foxy ตัวใหม่เข้ามาเป็นทีมแรกกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเฟรดดี้ไปทีม2กันนะอ่ะเดี๋ยวลองตัวใหม่กันนะว่ามันใช้การได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้อาจจะเปลี่ยนกลับเหมือนเดิม เฟรดดี้มัน skill หมูลงไป skill พิซซ่าก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็ตีไม่ได้แรงมากพิซซ่านะ Endless Speed อู้ speed ไม่สิ้นสุด คืออะไรวะ มันบอกแค่นี้แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ Phantom Mangle because he need to be weirder เพราะเขาต้องการจะแปลกกว่านี้ อ่าฮะ ก็ที่นี่ก็มีแต่ตัวแปลกๆแล้วแหละ ไม่แปลกใจเท่าไหร่โอเคเราต้องหากริดใช่ไหม ที่นี่เหรอ เห็นแต่หินนะ <laughs> หินเต็มไปหมดเลย ผมไม่แน่ใจว่าพวกหินพวกนี้มันทำลายได้หรือเปล่านะแบบมี item ทำลายแบบที่เมื่อกี้มันจะ มีอันนึงที่มันมีหีบอยู่แบบว่ามันไม่มีทางให้เข้าไปอ่ะ อาจต้องทำลายเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หินมันเยอะจังวะ อุ้ย monster นี่ก็มาจัง โอเคใจเย็นๆนะ regen เลือด Prize Ball โอเคโอเคเลยนะ jump scare toxic unskill โอเคตอนนี้มี skill กัดติดพิษเหมือนกันนะผมว่า Phantom ทุกตัวจะมี skill พิษใช่ไหมน่าจะใช่นะผมว่า แต่ skill กัดหัวธรรมดากัดธรรมดาก็ตีถือว่าตีแรงนะ jump scare ได้โอเคก็โอเคนะ unskill มัน เป็นแบบสุ่ม attack เหรอหรือไงกันแน่ ไม่ค่อยแน่ใจนะมันดูแบบมีติดขึ้นว่า noob ได้ไหมแต่ว่ามันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวต้องลองดูไปก่อนนะ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะผม ต้องมั่วต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ตามตรงนี้ก็คือมั่วตอนนี้ มันยังงงๆอยู่ หลายอย่างมากๆ169แล้วตังก็ถือว่า พอสมควรแล้วอาจจะไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มมาช่วยได้ ประเด็นคือทางมันอยู่ไหนแล้วตอนนี้คือตอนนี้เราจำไม่ได้ว่าเรามาทางเดิมหรือเปล่า คือทางมันแปลกๆอ่ะ <laughs> มันแปลกไงไม่รู้อ่ะ มันวนนั่นแหละ <laughs> เห็นนะลงข้างล่างก่อนคือผมจะลืมทางตอนที่มาสู้อย่างนี้แหละ ลืมแล้วว่าทางไหนกันแน่ อัน skill มันติดบ้างโอเคมัน skill แบบติด skill บ้างแบบไม่ติดบ้างใช่ไหม Prize Ball ก็ อ๋อสุ่มเหรอสุ่ม skill ปะ โอเคโอเคได้อยู่ EXP ไม่ได้เลยเหรอวะคืออะไร แต่ ก็ไม่เป็นไร EXP มันก็ ดูไม่ออกอยู่ดีว่าเราได้แล้วมันจะเพิ่ม คือทำไมมันเหมือนทางมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมกลับทางเดิมไม่ได้ เดี๋ยวนะ กด R ค้างนะเป็นการวิ่ง โอเคโอเค วิ่งหนีก็จะไม่ต้องสู้ได้ คือตอนนี้ขอหาทางก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งสู้นะ คือนี้ก็ทางเดิมแน่ๆใช่ใช่ประเด็นคือเรากลับทางที่มายังไง ก็ต้องทางขวานี่ปะ โอเค เมื่อกี้มาทางไหนวะข้างล่างไม่ใช่เหรอ คือทางเราหายเหมือนหายเหมือนทางมันหาย หรือเราอ้อมมาทางไหนวะ อ้อมจากข้างบนเหรอ ไม่ใช่นะ อ๋อนี่ปะ อ๋อนี่มันทางเข้านี่วะ เดี๋ยวนะเราเข้าทางนี้ใช่ไหม เราไปไหนต่ออ่ะเออว่ะ โอ้ไม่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 ไปหนีหนีดิวะ กดค้างแล้วมันไม่หนีวะ ค้างแล้วเนี่ยเอา หนีดิวะ What <laughs> หนีไม่ได้ด้วยคืออะไร เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มลองกลุ่มนี้บ้าง ไม่ถ้าที่หนีไม่ได้วะ ใจเย็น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  ครับเคครับเพิ่มเลือดโอเคตัวถ้าเป็นทอยมันจะมี skill heal น้อยกว่าใช่ไหม เดี๋ยวรอปุ๊บเปอร์โจมตีนะมึงนะไม่รอดหรอก ระหว่างนี้ให้ได้ใจไปก่อน <laughs> ให้ได้ใจไปก่อนใจเย็นใจเย็นเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด โอ้นั่นแหละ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 อย่างนั้นเลย โอ้โหโหดว่ะตายยังไม่ตายเหรอ ตบไปรอระเบิดไหมรอระเบิดไหมตายแล้ว ระเบิดไม่ทันโอเค180 33โทเค็นคือเมื่อกี้เราจบตบไปตัวตาแล้วเราได้อะไรได้หีบใช่ไหมแล้วค่าเพิ่มนู่นนี่นั่นแล้วแต่ประเด็นคือว่านอกจากหีบมันมีอะไรอีกหรือเปล่า คือมันต้องมี glitch ใช่ปะเนี่ยตรงนี้มันตรงนี้เป็นหีบนะครับผม ผมหา glitch ไม่เจอ หนี หนีดิวะ กดหนีไม่หนีไม่ได้วะกด R ค้างแล้วน่ะ คืออะไร ไม่เข้าใจ jump scare หยุดก่อนใจเย็นๆจ้ะนี่ก็ตีมันรัวๆ ไป popper มาเดี๋ยวโดนทีนึงก็จบเฮทั้งทีม น้ำยังไม่มีผลพิเศษอะไรที่ดูดีเท่าไหร่ ไม่เข้าใจเรื่องน้ำทำอะไรได้ รอ popper ทีเดียวเละแน่นอนครับผม เร็วฮิวก่อน โอเค ปล่อยพิซซ่า popper ทีหนึ่ง3อันแล้วแล้วลองทีเดียว combo นี้โหดแน่นอน ใจเย็นนานระเบิดทีเดียวพร้อมกัน3อัน90ก็ถือว่าโอเคอยู่ Price Wall ใจเย็นกัน โอ้เดี๋ยวเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ใจเย็นพวกนาย อย่ามาโหดอย่ามาตีเยอะเคลียร์1ตัวแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่ใช่ skill popper นี่มันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย <laughs> เขาจะดู คือแมงเกิลต้องรอตบมีตบ skill เดียวที่ตีได้แรง skill อื่นมันตีเดียวอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีข้อเสียอยู่พอสมควรนะ ก็ไม่แปลกแหละ รู้สึกเซตหลังที่ผมสร้างมานี้จะไม่ค่อยมี skill ตีอะไร น้อยเหลือเกิน skill ตีก็ skill ตีเดียวคือ skill ตีหลักๆที่เยอะๆน่าจะอยู่ที่ตัวกระต่ายใช่ปะ โอเคตายยังตายแล้วเหลือตัวเดียว โอเคเรียบร้อย อัพกระจาย <coughs> สรุปคือในถ้ำมันไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ งั้นออกก็ได้ คือผมว่าผมหาทั่วนะ ทั่วแล้วล่ะมันมีแต่หินน่ะ หิน <laughs> เจอแต่หินนะครับผม แล้วก็ monster แค่ออกก่อนนะเดี๋ยว ลองดูให้ทั่วแถวนี้ไหม ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า แถวนี้เหรอโอ้สบายสบาย กัดแป๊บเดียวก็คงตายแล้วผมว่า <laughs> ดูถูกมากเลย เนี่ยแป๊บเดียวก็ตายแล้วเรียบร้อยไป <laughs> สบายขึ้นเยอะโอเคก็ถือเป็นการเก็บเวล พลางๆ ผมก็ต้องซื้อเกราะแหละ มัน หนักอยู่ตอนนี้ คนขายเกราะนะ แถวไหนวะที่เราเดินผ่านมาอยู่ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวนะข้างบนเลยเหรอ ไม่ไกลจัง ไกลจุงขี้เกียจเดินนะเนี่ย แบทแจมโอเค skill หมู่เซตหน้า skill โจมตีเยอะ โอเคโอเค ทางนี้ไปยังวะ ทางนี้ยังไม่ได้ไปปะ ซ้ายโอเคซ้ายยังไม่ได้ไปโอ้ทางนี้โอ้ Chopper Wood นะ Dusty อ๋อนี่ไงโซนฝุ่น <laughs> นี่เปลี่ยนโซนกันอย่างนี้ได้เลยโอเคโอเคฝุ่นเต็มเลยอ่าฮะข้างขวาคือเป็นที่เก็บของใช่ไหมเรามาผิดทางตอนแรก มีกุญแจแล้วอีกช่องหนึ่งตรงนี้มีหีบนะครับผม ได้อะไรไม่รู้ดูไม่ออกมันฝุ่นมันเยอะมากจนมองไม่ออกโอเคตรงนี้มีนาฬิกานี่อ๋อนี่ clock บัสที่มันว่า อันนี้ โอ้ Reaper น่าจะเป็นตัวโจมตีที่โหดน่าดูนะครับผมเอาวะตัวหนึ่งอันนี้ก็มีช่องว่างอีกช่องหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าเราจะซื้อของไปทั่วเลย แต่ไปมาก็ต้องการของดีๆกว่าแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ซื้อของหมดแล้วโอเคนาฬิกาทำอะไรได้บ้างจุด3คือจุดไหนวะ What the ตัวนี้คือ โว้ติด โอเคตัวเมื่อกี้มันมีการปาเคียวจากตัวยมทูตมาแล้ว ไม่รู้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคฆ่าได้แล้วผมไม่รู้มันแรงขนาดไหน มันปาไม่เห็นจะช่วยอะไรได้บ้างเลยหรือมันแบบมีโอกาสติด หนานะฆ่าทีเดียวตายเลยหรือเปล่าอย่างนี้ปะ น่าจะใช่นะเพราะว่าถ้าไปดูมันตีมามันก็ ไม่มีแท็กเลยอะผมว่าชัวร์เลยตัวนี้เป็นตัวแบบ one turn kill อะไรเงี้ยมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะฆ่าทีเดียวตายนะครับผมซึ่ง คือถ้าเกิดเราซื้อตัวแรกมามันก็โอกาสติดคงน้อยมากๆมันจะไม่คุ้มนะผมว่าแต่ช่างเถอะเราซื้อมาแล้วก็ปล่อยให้ดวงมันพาไปแล้วกันนะโอเคตอนนี้นาฬิกา ฮะ2แล้วก็นับถอยหลังเดี๋ยวนะครับโอเคเดินได้เดินไปชนในพวกนี้แล้ว อะไรอะ คืออะไรวะเดี๋ยวคือเมื่อกี้ผมเห็นเวลาข้างขวาสองเหรอ What the hell แล้วคือเมื่อกี้เราควรจะกดให้2อันใช่ปะ เพราะเขียน2ข้างซ้ายบนไม่รู้อ่ะมีหีบตรงนี้ข้างบนมันหมีทองแล้วไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้ต้องทำอะไร อุ้ยตัวอะไรบล็อกไบ น่ารักอ่ะ เป็นกล่องที่เป็นบล็อกเป็นไบ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไงดี Prize Ball ไป Prize Ball นี่มันเป็น skill สุ่ม Attack ปะ งงอุ้ยโอเคตัวละครใหม่มาแล้วโอ้สวัสดี Phantom Mangle เขย่าหัวซะ ล็อกอาจารย์หนูล็อกใช่ไหมหนูล็อกมากัดให้หมดกัดกัดกัดPrize Ball สุ่มใหม่ดิ สุ่มปะไหนดูซิโอเคสุ่ม skill Prize Ball ก็สุ่ม skill โอเคโอเคอัน skill ปลดเปลื้องพันธนาการรัวๆโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเอาร่วมทีมดิปะไว้ก่อนดีก่อน ข้างล่างมีตรงนี้เป็นกุญแจยังไม่มีกุญแจไข เดี๋ยวขอขึ้นตรงนี้ก่อนนะมีหีบอีกอันนึง ไม่เอาไม่ได้ตรงนี้มีกาเกาะอยู่เดี๋ยวนะโอ้โห ใบบล็อก4ตัวด้วยกัน โอ้ jump scare ใจเย็น ติดมือก่อนนะ มันชี่โอเคมันชี่ดีแล้ว ต้องจำก่อนนะ ยังจำไม่ค่อยแม่น กัดโอเคเรียบร้อย ถือว่าเริ่มโปรแล้ว เริ่มรู้ว่าจะขโมยไหนไปไหนบ้าง ว้ามันเจอง่ายจังวะ บอลลูนบอยหวัดดีกัดเลย มาแล้วตัวที่ผมต้องการตัวนี้แหละอีเด็กดอก <laughs> สวัสดีดอกดูซิ skill โจมตีเธอจะขนาดไหน อ่ะโอเคไม่รู้ว่า skill ปล่อยเนยได้ทำอะไรได้บ้าง บอลลูนปล่อยบอลลูนว้าวโอ้โหว้าวว้าวว้าว เฮ้ยน่าสนใจ skill เธอ เฮ้ยเราต้องจัดการเธอแล้วต้องเอามาร่วมทีมแล้วไปไปตายง่าย ดีแล้วดีแล้วโอเค เดี๋ยวจัดทีมใหม่จัดทีมใหม่ปาร์ตี้ใหม่นะ ประมาณนี้นะครับผม จะลอง skill ของบอลลูนบอยผมว่านะถ้าเกิดผมใส่ตัวละคร พิเศษเพิ่มแบบว่าตัวใหม่มากไปอาจจะแบบ สมดุลไม่ดีก็ได้อุ้ยเอ้า ทะลุเฉยเดี๋ยว บางอันมันเป็นนี้ใช่ไหมคือที่เราผ่านมาที่เราสงสัยอยู่คือเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แฟนโอ้สวัสดีแฟนโบ ไม่ใช่แล้วกัดเลยกัดไปเลยตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่โอ้โห skill หมุนล้วนๆนี่หว่า อ๋อเป็นสาย skill หมุนครับผมสำหรับบอลลูนบอยปล่อยบอลลูนได้โอเคเดี๋ยวซ้อม skill อื่นนะครับผม skill โอเคเรียบร้อยตายซะก่อนแล้ว ตัวนี้มีอะไรพิเศษปะเนี่ย เหมือนเป็นตัวที่มาเฉพาะจุดปะหรือไม่เกี่ยว น่าจะไม่เกี่ยวนะผมโอเค Quick Start Party Party เริ่มเร็ว ตรงไหนวะ shift นะ shift โอเค Quick Start Party นะถ้ามีผลทำให้เริ่มปาร์ตี้ได้เร็วก็คือ ตีก่อนอะไรอย่างงี้ปะแบบว่าขึ้นเริ่มตาปั๊บเราเริ่มตีได้เลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า โอเคถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆเรากดเข้ากดออกผมว่าน่าจะ ได้ของไปเรื่อยๆ <laughs> ชัวร์เลย มันเป็นไปตามกฎ โอเค skill อื่นเหมือน skill ตัวทั่วไปนะครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเป็น skill หมุนล้วนๆนะครับผมสำหรับตัวบอลลูนบอยนะ ก็โอเคจะเป็นสายตีอย่างเดียวไปเลยก็ได้ที่เหลือจะได้เป็นแบบสายเอฟเฟกต์พิเศษสาย heal แยกกันไปนะผมว่าก็ดีนะครับผมสำหรับตัวบอลลูนบอยเนี่ย เพราะในทีมเรามี heal เต็มที่1ตัวแล้วมีตัวโจมตีเต็มที่1ตัวแต่ประเด็นคือถ้าเกิดสมมตินะครับผมถ้าเกิดว่าตายขึ้นมาประเด็นคืออยู่หน้าได้นะตัวบอลลูนบอยตัวที่3อยู่หน้า เราเอาตัว support คนอยู่หลังปะผมว่านะเดี๋ยวจัดทีมใหม่รอบต่อไปผมจะเลข2อ่ะเป็นตัว support สุดแล้วก็ตัวหน้าจะเป็นตัวที่ รับโจมตีได้ดีสุดอะตัว แรงๆโหดๆนะฮะ ต้องคิดกันนะระหว่างนี้ว่าจะเอาตัวไหนเข้าไหนดี What the มาดูนี่ตีแรงปะ ดูเบา ทำ <laughs> ไม skill บอลลูนดูเบาไงไม่รู้ ดูกันไปก่อนนะ โอเคงั้นไปต่อในเรื่องข้างบนนะครับผมว่า จะมีพูดถึงอะไรต่อบ้างตรงส่วนพี่หมีทองนี้ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะ อุโมงค์เล็กๆอยู่ข้างบนนี่นะ <laughs> เดี๋ยวตัวละครเรากลายเป็นแฟนทอมชิก้าก็คือเป็นตัวละคร หัวหน้าทีมของเซตแรกใช่ไหมอ่าฮะอย่างไรก็ตามเหมือนกับว่าบางอย่างขวางทางไว้อยู่ฉันมั่นใจว่าไม่มีอะไรที่เธอรับไม่ไหวหรอกนะอ่าฮะแต่ฉันก็ต้องเตือนเธอบางอย่างอยู่นะตอนที่เธอเข้าไปในสิ่งที่เป็น glitch น่ะเข้าไปในอุโมงค์นั้นน่ะมันเป็นไปได้นะที่จะเจอกับอีก glitch หนึ่งข้างในนั้นอีกทีนึงอ่ะอ่าฮะมันก็จะมีอุโมงค์ซ้อนไปในอุโมงค์อีกทีนึงนะ อาจจะมี glitch อีกทีนึงก็ได้ <laughs> เป็น glitchception นะผมให้แน่ใจว่าอย่าไปเกิน3 glitch นะครับผมฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะออกมาได้หรือเปล่าขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคให้แน่ใจว่าเธอค้นหาชิปใหม่ๆแล้วก็มีไบค์ด้วยนะอย่าลืมด้วยล่ะมันช่วยเธอได้มากเลยนะสำหรับการต่อสู้กับปีศาจที่อยู่ข้างหน้าอะไรอย่างนี้ โอเคก็ที่เราซื้อมาใส่ไปเพิ่มให้ตีได้อะไรอย่างเงี้ย auto เพิ่ม ability โอเคเดี๋ยวนะเล่นตามไปเรื่อยๆนะเธอกำลังถูกดึงไปตามความน่าสนใจของเขาแล้วล่ะ อย่าเข้าไปในกิจในตอนนี้ให้เธอหาในเหมืองก่อนหานาฬิกาก่อน นาฬิกาทำอะไรได้บ้างวะ โว้ มันยังไงกันแน่วะ แล้วคนจะเชื่อใครดี ถ้าเกิดเราไปต่อก็คือเจอมนุษย์หิมะด้วยกันไหมฮัลโหล มนุษย์หิมะด้วยกันไหม ไม่ โหดไปนะเธอโอเคจำสแกนติดมือก่อนใจเย็นๆใจเย็น โหดูมันมาเป็นปืนอย่างนี้ถ้ามันรวมมาทีเราตายหมู่ไหมเนี่ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเธอใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคอย่างนั้นก็เห็นว่าไอพีมันเท่าไหร่มาดูใหม่ซิดูซิว่ามันแรงไหม มาดูมันดูแบบเดี๋ยวคัพเค้กคัพเค้ก เดี๋ยวแล้วรีบฮิวรีบฮิว โอ้ my god อัน skill มันดิ อัน skill รัวๆใจเย็นๆโอ้โหว้าวว้าวใจเย็นโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โอ้โห คือกลัว skill หมูนี่แหละครับผมมันทีเดียวมันตายไงคือแบบไม่ใช่แบบเพิ่มเลือดทีหลังเนี่ยถ้าเกิดตีแรงๆทีนึงแล้วก็ delay แป๊บนึงก็ค่อยตีอะไรเงี้ยเราจะยังเพิ่มเลือดทันเนี่ยแต่กรณีนี้มันเพิ่มเลือดไม่ทันเพราะว่ามันตีเลย โหดร้ายที่สุด อุ้ย อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ใครมาเต้นในตรงนี้เนี่ยมีเหมืองกับกริช เหมืองเหรอ เหมืองกันแล้วเหรอ โอ้ คือมันบอกให้เราเข้าคือสเต็ปตัวโกลเด้นเอานี่นาฬิกาเจอแล้ว นาฬิกาประเด็นคือเข้าไปเอาไงวะ นาฬิกาเดี๋ยวขอลองใหม่นะครับผม กำลังคิดเรื่องที่ผมพูดอยู่เมื่อกี้นี้ที่ว่า ต้องเก็บตามขึ้นทางซ้ายหรือเปล่าแบบไม่ต้องเก็บหมดอะไรเงี้ย ต้องดูผลตอบรับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป โอเคเมืองนี้ก็เหมือนกับเมืองที่ผ่านมาทางขวาซึ่งก็คือมันไม่มีปัญหาอะไรง่ายๆโอเคตัวละครยังชิวๆอยู่นะครับผม EXP ก็โอเคโทเค็นก็โอเค ได้อยู่ Challenger ใหม่ตัวอะไรเหรอ Wither Bonnie สภาพแย่มากเลยแขนเดียวเนี่ย <laughs> ไว้แล้วเธอ สภาพเธอไม่น่าสู้ไหว <laughs> มาแขนเดียวเลยหน้าก็ไม่มีขาก็หายไปด้วนไปข้างหนึ่งน่าสงสาร <laughs> กัดกัดกัดไปเรื่อยๆโอเคบอลลูนใหม่สิ โอเคก็มันก็สุ่มเหมือนโจมตี unskill ใจเย็นจ้ะ โอ้นั่นไง unskill มาทีตายเลย ไม้ตายพวกนี้มันจะโหดนะ บางทีอ่ะโอ้มันจะ unskill นะ <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งโหดกับเรามากเราเพิ่งเริ่มเล่น โอเค party member ใหม่ นาฬิกา3ต้อง3เองปะ ผมเนี่ยแค่3ปะเนี่ยมันคือ3นี่ไง เมื่อกี้ผมต้องกดแค่2บาร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ อ่ะเอาว่าผม จะถามผู้ชมกันนะครับผมผู้ชมคิดว่าไงคนจะกดคนจะเอาครบหมดทุกอันหรือเปล่าหรือตามตัวเลขทางด้านซ้ายเพราะถ้าให้ดูมันไม่ต่างกันเลยมันก็ดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี เราเก็บนาฬิกามาเพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจ ผมอาจจะตัดบางช่วงออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอ monster ตัวเดิมๆอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะดูซ้ำๆกันเกินไปนะครับผม โอเค ถ้าเกิดวิเคราะห์ตามที่เราตัดทิ้งก็ อาจต้องเล่นไปอีกหน่อยนึงเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ฮะ มีหีบอยู่บนนี้ด้วยแต่เอาไม่ได้คืออะไร บางอย่างมันต้องมี item บางอย่างใช่ไหม ไม่รู้แฮะ ไปมาก็วนทางเดิมนะครับผมชัวร์เลย ฮัลโหล ทางไม่คุ้นนะ มันแปลกๆทางมันเหมือนไม่เคยมา มันมีทางอุ้ยหีบทองโอ้ยอีตัวนี้อีกแล้วเหรอ โอเคได้เรื่องในการจบ part แล้วนี้แล้วครับผมมาตัวนี้จบปั๊บจบ part ปุ๊บนะไออีผมว่าโดนแน่ๆเลยตัวบอลลูนบอยอ่ะ unskill unskill โอ้ unskill มัน unskill มันโหดจังวะ มันคือ skill แบบฆ่าเลยอะครับผม skill แบบฆ่าเลย มันฆ่าเลยจริงๆอะ โอ้ยใจร้ายอะ Happy Jam โอเค นะเราไม่ได้ลองตัวนี้เลยดีกว่า พิซซ่าวิว2โอ้ น่าจะแรงกว่าพิซซ่าวิวธรรมดานะครับผม unskill กับตัวบอสมันได้กันนะแต่ตัวเราใช้ unskill มันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ มันตัวบอสมัน unskill มันแม่นจังวะไม่เข้าใจอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ หีบทอง อุ้ย เอเวอร์เมสตองชิปใหม่อ่ะฮะนี่อะไร ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่แน่ใจ โอเค ได้ชิปใหม่ให้ strong ขึ้นนะ strong strength defense เพิ่ม strong strength defense speed งี้กันนะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาต่อกันใหม่นะครับผม ก็อาจจะ ลุยในถ้ำนี้ต่อก่อนนะ เข้าไปที่กริชนะครับผม ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผมกับเกม Five Nights at Freddy's World นี้นะครับ โอเค ต่อคราวหน้า See you next time นะครับไปแล้ว บ๊ายบาย